ระบาดของโควิด สิบเก้า มีผลกระทบกับเรื่องของการศึกษานะคะ
ให้เตรียมพร้อมนะครับในการหานะครับพื้นที่นะครับที่เวลาเราม้วนตัวไปแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดการบาดเจ็บ
ลงมือซ้ายขึ้น
Is nearest the sun.
สองเข้าไปก็จะได้ค่า x เท่ากับกี่องศาคะ อ่า สี่สิบ องศานั่นเองนะคะ
เราไม่ได้เริ่มจากความพร้อมนะครับ แต่เราเริ่มจากสิ่งที่เรามี คือครั้งแรกเราไปครับ เราเจอความล้มเหลวแล้ว เราไปคุยกับครูนะครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันยาก เราเจอคำนี้อยู่แล้ว แต่แต่มันขึ้นอยู่กับที่ว่าตัวเราอะ เราจะทิ้งตรงนั้นเลยหรือเราจะต่อ หลายโรงเรียนครูหลายท่านผอ.หลายคนบอกว่าโรงเรียนไม่พร้อม ไม่มีโรงเรียนไหนพร้อมอะผมพูดได้เลยว่าต่อให้โรงเรียนระดับจังหวัดก็ไม่พร้อม ไม่ไม่มีโรงเรียนไหนพร้อมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน แต่ถ้าเกิดโรงเรียนไปรอความพร้อมอะครับ เมื่อไหร่เราจะได้เริ่ม
ผมพยายามจะบอกว่าการเริ่มต้น ก้าวที่หนึ่งสำคัญมาก ถ้าเราไม่เริ่มต้นมันมันจะไม่มีก้าวต่อไป ถึงวันนี้เราทำให้เต็มเต็มกำลัง เราไม่ต้องมองที่ข้างหลังว่ามันจะได้หรือไม่ได้ แต่ถ้าเราทำเราคือผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง
ตอนแรกอ่ะครูก็ไม่เก่งเทคโนโลยีหรอกนะคะ เออก็หนึ่งครูได้เรียนรู้แหละว่าเออเราต้องทำอย่างนี้ เราต้องมีการอัดคลิปอย่างนี้วีรูมทำอย่างนี้นะ เข้าไปในระบบอย่างนี้นะอ่ะครูได้พัฒนาแล้ว
มันก็จะเป็นไฮเทคอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือมันเหมือนเป็นการกระตุ้นให้ครูก้าวก้าวทันเทคโนโลยียิ่งกว่าเดิมนะคะ เปลี่ยนทุกที่ให้เป็นห้องเรียน <laughs> ไม่จำเป็นที่ว่าเราต้องจะต้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเสมอไป คุณอาจจะไปเที่ยว หรือว่าอยู่บนรถ คุณสามารถสื่อสารการเรียนรู้กับคุณครูได้ตลอด
ประโยชน์ของ VRoom นะคะที่หนูได้ลองใช้มาก็ มันช่วยในเรื่องการศึกษาทางไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งแบบเวลาที่เราอยู่ห่างกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันเราสามารถใช้แอปนี้นะคะเพื่อการศึกษาได้ มันจะมีให้เปิดกล้องให้เห็นหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราเรียนด้วยกันที่โรงเรียนจริงๆเลย แล้วก็เปิดไมค์คุยกันได้
ถ้าในโรงเรียนความรับผิดชอบผมประมาณสักสามสิบแล้วกันครับ แต่ถ้า อยู่บ้านก็ต้องเพิ่มไปอีกครับ เพิ่ม ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบหกสิบอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับต้องมีความวินัยมากๆเลยนะครับถ้าอยู่ในห้องแล้วก็เพื่อนก็จะเยอะบางคนอาจจะคุยบางคนอาจจะตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ว่าอยู่ได้ตั้งใจเรียนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ เสียงมันจะอาจไม่มีอะไรใครรบกวนอะไรเงี้ยครับ
ผมขอบคุณที่ทรูมอบโอกาสถามว่าทำไมบอกว่ามอบโอกาส มอบอุปกรณ์ไม่พอมอบบุคลากร ถึงคุณให้อุปกรณ์มาแล้วไม่มีบุคลากรจบ เราใช้ไม่เป็นครับไอ้นี่นู่นไอ้นี่เนี่ยใช้ไม่ได้บางทีต้องมีบุคลากรด้วยมันต้องเป็นของคู่กันผมขอบคุณนะทางทรูจริงๆนะครับซึ่งมันมันมันผมจะบอกว่ามันมันเปลี่ยนแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาส
พอถ้านึกย้อนไปกลับตรงนั้นที่ผมทำนะมันคุ้มค่านะ เพราะตอนนี้ผมได้รับการสนับสนุนเต็มที่ ผมได้ผมได้ทำในสิ่งที่อยากทำงานหนักขึ้นนะงานเยอะขึ้นแต่ผมมีความสุขมากขึ้นในการทำงานก้าวที่เราเข้ามาตรงนี้เนี่ย เรารู้สึกว่ามันใช่ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละมันคือมันคืองานงานที่เรางานงานที่เราคิดว่ามันใช่ที่สุดในในในทุกงานที่เราผ่านมาเราเป็นจุดเล็กๆแต่เรากำลังผลักดันอยู่ผลักดันการศึกษาอยู่นะครับเราอาจจะไม่ใช่องค์กรที่ใหญ่อะไรมากมายแต่จุดเล็กๆนี่เราเนี้ยสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อันนั้นคือหนึ่งหนึ่งในความภูมิใจของผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมสามารถพูดได้เต็มปากว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ ICT Talent ผมทำงานอยู่กับโรงเรียนทำงานด้านการศึกษาผมช่วยตรงนู้นตรงนี้อันนี้อันนี้คืออีกหนึ่งความภูมิใจของผมเหมือนกันนะครับ
Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี